สรุปข่าวกิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ 5-9 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล และนางทองศรีวงชัย สมาชิกสภาเทศบาล ได้ร่วมกิจกรรมตามโครงการ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด โดยมีกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระ เจริญสมาธิแผ่เมตตา ละลายพฤติกรรมเพื่อการผ่อนคลาย บริหารร่างกาย แก้การหลังค่อม ไหล่ห่อสำหรับผู้สูงอายุ วิทยากรโดย ร้อยตำรวจตรีเอกพงษ์วงชัย ข้าราชการบำนาญจากสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด และนางสาวอนงนาถวงชัย นักกายภาพบำบัด จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลแม่ระมาด สาธิตการประดิษฐ์หมวกจากกล่อง วิทยากรโดย อาจารย์ธิดาผ่องศรีสุข จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 9 จังหวัดพิษณุโลก ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้นายธนากรทวีคูณนายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาการผู้อำนวยการกองช่างนำเจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประสานผู้ใหญ่ฝ่ายปกครอง และพี่น้องประชาชนหมู่ที่ 5 ร่วมปรึกษาหารือแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้น และพนังกันตลิ่ง ในการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ชาวบ้านให้ความเห็นชอบ ให้ดำเนินโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นและพนังกันตลิ่ง ณ ชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 รายการเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างดำเนินการปรับเปลี่ยนแบบเพื่อดำเนินการก่อสร้างในลำดับต่อไป นายพุชพงษ์สารวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายธนกรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาการผู้อำนวยการกองช่าง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่นิติกร และเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามข้อร้องเรียนของชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ระมาด กรณีบ้านเรือนของชาวบ้าน ปล่อยน้ำเสียและสิ่งปฏิกูล ลงสู่รางระบายน้ำสาธารณะ ส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็น รบกวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้นำเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาลตำบลแม่ระมาด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกัน และระงับเหตุอัคคีภัยเบื้องต้น ณ โรงเรียนอนุบาลเจริญวัย หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุม เพื่อปรึกษาหารือร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และชมรมผู้สูงอายุ เรื่องการจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และข้าราชการ ได้ร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัย ณ ห้องประชุมชั้น 2 อำเภอแม่ระมาด เจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลตำบลแม่ระมาดดำเนินงานตามโครงการปรับปรุงซุ้มประตูทางเข้าเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 สำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ก่อนเข้ามายังตลาดสด และมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ วางไว้บริการตามจุดต่างๆ ภายในบริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่จากกองการศึกษา ร่วมกับงานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในบริเวณศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดตาก หน่วยบริการอำเภอแม่ระมาด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด และได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในบริเวณวัดศรีบุญเรืองหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดตลาดสด กาดฮงตา ล้างรางระบายน้ำหมู่ที่ 6 ฉีดล้างถนนหมู่ที่ 3 และส่งน้ำหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก